ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะโรบินฮูดนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำไม่ใช่ มาอยู่กับบทเรียนที่2แล้วไม่ใช่บทเรียนที่2เลย ก็ที่ผมสอนไป login อันนั้นนะครับ ก็มีคนดูเยอะนะครับ ก็100กว่าคนนะ สำหรับผมถือว่ามันเยอะนะครับ วันนี้ก็จะมา สู่ EP ที่2นะครับ เป็นการ หรือว่าตอนนั้นเองเป็นการสอนวิธีการ run เข้าเซิร์ฟนะครับ หรือว่าเป็นตัวแบบพอเปิดโปรแกรมปุ๊บ run เข้าเซิร์ฟโอ้โหเอ้ย run เข้าเว็บนะเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ตอนแรกก็ double click ที่ Microsoft Visual Basic หรือว่า Studio ก็ได้นะเหมือนกันนะ 2010 นะฮะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด มั้ง <laughs> รอแป๊บหนึ่ง โอเค พอโหลดมาเสร็จนะฮะ เอ้ยไม่ใช่พอไอ้นี่โปรแกรมมันเปิดมานะ กด New Project นะครับ เลือก Windows Form Application นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะ ชื่อโปรเจกต์เรา แล้วกดโอเคนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โกโลเตโลลิตา <laughs> พอเราได้ฟอร์มฮะเราก็ตกแต่งฟอร์มของเรานะ อาจจะเป็น นี่นะ คลิกเนี่ยแล้วเปลี่ยนชื่อตรงแท็กนะครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้เราก็ เอา button มาอันนึงก็ได้ คลิกไว้แล้วก็ YouTube นะครับ เลื่อนเข้าไป ก็จะได้อย่างนี้ ส่วนอย่างอื่นผมยังไม่ตกแต่งอะไรกันนะ วิธีการแบบพอเปิดโปรแกรมแล้วมันจะรันเว็บไซต์เลยนะ แต่ไม่คลิกที่ตัว ดับเบิลคลิกไอ้นี่นะฮะ run เว็บเนี่ย หรือว่าคนจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ อย่าเพิ่งคลิกที่ YouTube นะ ดับเบิลคลิกที่ run เว็บก่อนนะ แล้วเราก็ใส่โค้ดนี้ลงไปครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็เขียนไป www หรือว่าไปก๊อปเอาก็ได้ ไปก๊อปเอาดีกว่า อันนี้ก็เครดิต คุณ EASY นะฮะที่สอนผมอะ เดี๋ยวค่อยเขียนไว้ข้างล่างเอา Google มานะ ใส่ลงไปนะอย่างนี้นะ ให้มันเป็นอย่างนี้อยู่ซูมให้ดูนะ จากนั้นเราก็ลองกดเล่นดูนะ เปิดโปรแกรมปั๊บ นี่โปรแกรมมาเข้า Google Chrome เปิด Facebook ให้ เห็นไหม เห็นไหมว่ามันรันได้นะ ต่อไป ในส่วน YouTube นะครับ ส่วน YouTube ก็ลองคลิกที่ YouTube แล้วก็ใส่โค้ดนี้ไปนะ เฮ้ย เราอาจจะใส่ message box ไปก็ได้นะครับ แต่ว่าเราอย่านอกเรื่องดีกว่า เรามาแค่สอน run ในนี้เฉยแล้วเขียนไปว่า w w youtube.com นะครับ แล้วก็ลอง run อันนี้ run เข้าเว็บเรียบร้อย กด YouTube ปั๊บ เห็นไหม มันง่ายนะครับ เดี๋ยวผมเอาโค้ดไว้ใต้ description นะครับ ก็โอเคก็เสร็จแล้วก็กด save แล้วก็ไปดูอันที่เราเซฟไว้นะครับ ว่าเราเซฟไว้ไหนนะครับเฮ้ย อะไรวะ ช่างมาเลยแล้วกันนะงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณใครวะช่างมานะ โอเค ก็โอเคนะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะรั่วนะฮะ โอเคสวัสดีครับ